ตีทอยนานๆตีทีครับผม เหนื่อยเลย ตีประมาณสิบลูกแล้วครับ สิบสองลูกครับผม วิวครับผม ครับผมขึ้นมาจะถึงแล้วครับ เดี๋ยวกระดือไปอีกหน่อยครับผม จุดครบแล้วครับ ครบกระดาษเหมือนเดิมครับผม รังใหญ่เลยครับขึ้นมา น้ำ รังแก่ครับรังเบ้อเร่อเลยครับผม โอ้ ปลุกแล้วครับผมปลุกแล้ว พาดพี่น้อง มิมข้างทางหั่งบักไงเลยครับ ปิดน้ำไม่มิดเลย บักเอฟเลยครับมิมข้างทางโอ้ โห เดี๋ยวเอากระดาษก่อนครับขี่มาเดิมปื้อๆเลย เบิ่งหัวน้ำครับผม นู่นครับเพื่อน อยู่หัวน้ำ มิมข้างทาง เกรดเอเลยครับอย่างนี้อีกแล้วครับผม หลังแรกครับ หลังแรกของวันที่สองเมษาครับผม มิม เจก็เก็บไปก่อนครับตรงนี้มิมน้ำดีมากผ่านไม่ได้ครับผม ครับ มิมหลังแรกขอตัดครับผม หัวน้ำเอฟเลยครับ โอ้ อืม อืม เดี๋ยวค่อยไปแต่งใหม่ครับผม ตัด อุ๊บ ครับ หัวน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนครับผม สุดยอดจริงๆ ครับเขย่าเลยครับผม เขย่าเลย อย่างงามเลยครับ หัวน้ำ เกรดเอครับผม ครับ ใช้ใบไม้ปัดออก โอ้งาม งามนัดงามนัด ไปครับผมเก็บ เออเพื่อนๆนี่อีกรังครับผมอยู่ใกล้กันเลย นี่ครับ รังไซส์เดียวกันเลยครับ หัวน้ำปิดไม่มิดเหมือนกันครับ โอ้ เนี่ยผมเอาอยู่ตรงข้างกอไผ่นี่เอง เนี่ยถัดกอไผ่ตัดต้นยูคาไปนี่ครับหน่อยเดียว ก็เลยเดิน มาดูอีกรอบครับผม โอ้งามเลยครับเดี๋ยวจุดกระดาษเข้าเลยครับ อืม ครับ โอ้ย สองล่างก่อน เออ ไปที่ตัวเอง โอ้ยเนาะ เจาะก็ได้เนาะอืม เล่มกิ่งเล็กก่อนครับ โอ้ โอ้ย อย่างหนักเลยครับ เขย่าเลยอืม เออตอดมือ นี่ครับผม งามอยู่ครับ สุดยอดเลยครับผม หาผึ้งหลวงก็ เลาะมิมไปด้วยครับผม ทิ้งไม่ได้ครับเพราะว่าสวยช่วงนี้ ไปครับผม ครับผม หลังที่สามครับผม อยู่ไม่ห่างกันครับ โอ้ยปิดหัวน้ำไม่มิดเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้โหฟุกฟุกฟุกสามรังติดเลยครับผม น่าจะเล่นมิมแล้ววันนี้หาผึ้งหลวงไม่มีแม่เลย โอ้ โดนเดี๋ยวโดน มือก็ระบมหนาเมื่อวานนี่ครับ ตัดแรงทีไรก็ เจ็บทุกที โอ้ เกะกะเหลือเกิน ลื่น กัดอะไรกันนี้ เออ ลื่นลื่น ครับผมตัด เขย่าเลยครับ หัวน้ำ โอ้รังที่สาม ไม่ต่างกันครับผม ความงาม ดอกประดู่ครับผมหอม เก็บก่อนครับเดี๋ยวขาด ใกล้ขาดแล้ว นู่นครับผม รังที่สี่ครับ หัวน้ำปิดไม่มิดเหมือนกันครับผม อยู่ในดงหนาม เดี๋ยวต้องหาทางเข้าไปเอาให้ได้ นู่นครับ ดำๆ ครับ หัวน้ำเบลเลอร์เลยแต่รังนี้ไม่ค่อยโตครับผมแต่สวยทรงสวยครับ ไปครับเข้าไปดูเดี๋ยวไปเอากรรไกรตัดกิ่งก่อน โอ้โหหัวน้ำมันเพื่อน หัวน้ำหัวน้ำ เหมือนเดิมครับผมมิ้มช่วงนี้ ถ้าเจอแล้วต้องเก็บอย่างเดียวครับ ไม่เก็บไม่ได้นู่นครับ เดี๋ยวเป่าควนให้ดู นู่น โอ้ เก็บครับผม หลังที่สี่หกดับแล้ว งามงามงาม งามงามงามต้องเคลียร์ทางก่อนครับ อืม เคลียร์ทางก่อน อืม โอ้เดี๋ยวหัวน้ำเละ อยู่ที่เครือครับผมเครือดงหนาม ครับ เขย่าเลยครับผม เดิมสวย ครับผม ผมมาเจอผึ้งหลวงรังเบลเลอร์เลยครับผม ต้นจะบก รังใหญ่อยู่ครับผม โอ้ฟุกแล้วครับอยู่ข้างบนเลยครับดำดำ ตีทอยสักสามสิบลูกมั้งครับยี่สิบสามสิบยี่สิบกว่าลูก เออ ฟุกแล้วครับผมนึกว่าจะไม่ได้ผึ้งหลวง ตะลอนตะลอนไปทั่ว เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนครับเดี๋ยวซูมให้ดู โน่นครับ ต้นจะบก อืมโน่นครับย้อนแสงหน่อยนะครับพอเห็นใต้รังมุมเดียวเลย คงขี่มาก็เกือบเลยครับ นี่ครับ หลังใหญ่อยู่ครับ ไปครับผมเตรียมของขึ้นเลย ตีทอยนานๆตีทีครับผม เหนื่อยเลย ตีประมาณสิบลูกแล้วครับ สิบสองลูกครับผม วิวครับผม นู่นครับเพิ่งอยู่ข้างบน ตีประมาณสักห้าลูกครับผม แล้วก็ดึบ หัวน้ำป่องอยู่ครับ ไปครับผมไปต่อ ครับผมขึ้นมาจะถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็ดึบไปอีกหน่อยครับผม จุดครบแล้วครับ ครบกระดาษเหมือนเดิมครับผม รังใหญ่เลยครับขึ้นมา โอ้ โหหัวน้ำเพื่อน งามเลยครับ เดี๋ยวตอนไว้ครับผมเอาเฉพาะน้ำ รังแก่ครับรังเบ้อเร่อเลยครับผม โอ้ ฟุกแล้วครับผมฟุกแล้ว ทิ้งเชือกก่อนครับ โอ้ เชือกพันกัน เชือกแล้วครับ ตัดเลยครับผม ลีลาไม่ได้ ขอครับผม โอ้หัวน้ำ เป็นไงเพื่อน ก็เริ่มต่อยละ เล่นเกสรก่อนครับ โอ้หัวน้ำสวยเลยครับ น้ำใหญ่ๆ บึ้มบึ้ม น้ำใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวช้อนถุงก่อนครับผม ถุงจะรั่ว ต้องช้อนครับผมไม่งั้นไม่ปลอดภัย มันทิ้งไว้ก่อนปลอดภัยที่สุด โอ้โห อย่างนี้ครับ ไม่เล็มนะครับผมปล่อยไว้เพราะว่าให้เขาอยู่ต่อปลายเดือนห้ามาอีกรอบหนึ่ง ใส่ถุงหย่อนครับผม ใส่ถุงหย่อน เก็บมีดก่อนครับ ผม เดี๋ยวหย่อนลงก่อน ว้า ต้องถอนถอยลงอีกครับผม ครบเหลือน้อยละ ลมแรง โอเคถึงพื้นแล้วครับ ขอเพื่อนๆลงครับผม ขอบคุณครับ ครับผม ดับครบดับไฟเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามเลยครับน้ำน่าจะประมาณสัก เดี๋ยวค่อยไปชั่งครับผม โอ้ หนักครับผม ผมไม่อยากยกใส่ดีแล้วครับผม น่าจะประมาณสักหกเจ็ดโลได้ครับน้ำ ลองมาดูครับผม เหลืองอารามเลย เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผมผมดูใต้ต้นเรียบร้อยไม่มีอะไร ทุ่งนาครับผม แห้งๆมีแต่ทราย แต่ผมนั่งดูสักพักครับผมนู่นต้นจะบก นะครับ ลอดใต้ต้นนี้ไป ผมหลบร่มครับ ร้อน เดี๋ยวให้ชมหัวน้ำครับผม ฟุกเลยครับ อย่างฟุกเลยครับหลังนี้ โอ้ กั้นใจตัดทีเดียวเลยครับ งามมากเพื่อนเบลเลอร์เลยครับต้องแบกเลยครับหลังนี้ ถึงกับอุ้มเลย ฟุกแล้วครับผม ไปครับผมกลับเลาะกลับแล้วทีนี้ นี่บ่ายสองกว่าแล้วเพิ่งจะเจอผึ้งหลวง ผมเลาะทั่วเลยวันนี้ไปไกลมาก ต้องคอยกลับก็ประมาณชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงครับจะถึงบ้านเลาะๆไปเรื่อยก่อน ไปครับเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่อุดหนุนน้ำผึ้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาตลอดครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวนั่งพักก่อนครับผม นั่งพักก่อนครับแล้วค่อยกลับ ไม่ไหวจริงๆครับผม แต่ขี่รถตากแดดร้อนดูดิครับ แดดอย่างแรงเลยครับ โอ้ นั่งพักกินน้ำกินท่าก่อน โอ้วันนี้ฟุกเลยครับผม ฟุกรังใหญ่ครับผมผึ้งหลวง มาไกลครับวันนี้ ประมาณแปดสิบกิโลได้ ไปกลับก็ร้อยกว่ากิโลครับ ไปเรื่อยๆครับผม ตอนเช้าเราเก็บมิ้มมาเรื่อยๆ หาผึ้งมาเรื่อยๆ มาฟุก ฟุกแบบไม่ได้ตามตัวอะไรเลยครับ ฟุกแบบขี่มาเห็นดำๆก็เลยขี่เข้าไปดูครับผม รังใหญ่เลยครับ ไปครับเพื่อน น่าจะกลับครับผม มิ้มสี่รัง ผึ้งหลวงรังหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ครับผม หกกิโลพอดีครับนี่ ผึ้งรังนี้หกกิโลพอดีครับผม เป๊ะเลย หกกิโลครับ โอ้โห งามครับผม